ก่อนเข้าไปชมคลิปนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม大家好欢迎大家来看 XingXing Family ทุกคนคะวันนี้นะคะ พาขอขึ้นคลิปด้วยกันอวดสามี โอเค ทุกคนพาจะมาบอกข้อดีแล้วกันค่ะของสามีจีนของพาเนาะ <laughs> นะคะ ว่าเขามีดียังไงบ้าง ทุกคนคะอย่าไปเปรียบเทียบนะว่าเอ้ยผู้ชายแบบไทยก็มีดีนะ ผู้ชายไหน ทุกคนมีดีมีข้อดีข้อเสียหมดนะคะ เอาเป็นว่าคือพาขอพูดในข้อดีของสามีก่อนแล้วกัน ว่าสามีจีนเนี่ยแบบเป็นยังไงประมาณไหนอะเนาะว่าเขามีข้อดียังไงบ้าง เอาเป็นว่าไปฟังกันเลยนะคะ เย้ เอาละค่ะทุกคนมาฟังที่ข้อหนึ่งเลยนะคะสำหรับพาเนาะพารู้สึกว่าสามีเนี่ยเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะทุกคน เอาจริงๆนะ เมื่อก่อนเนี่ย อาจจะมีบ้างเนาะที่แบบว่ามีวอกแวกวอแวร์แต่ว่าณตอนนี้นะคะพาขอพูดถึงณปัจจุบันเนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ก็คือเหมือนให้เราอะไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยว่าจะไม่มีเรื่องมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามา คือเมื่อก่อนนะจริงๆก็มีแหละ เดี๋ยวพาจะขอพูดเป็นแบบข้อเสียของเขาแล้วกันเนาะว่าแบบว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างอะเนาะ แต่ว่าในความคิดของพาคือนะตอนนี้พาก็พอใจเนาะที่เขามีอะไรเขาก็บอกไงก็เหมือนถ้าเราอยาก จะดูมือถือก็คือให้ดูแต่ว่าพาก็ไม่ใช่คนที่ชอบเช็คมือถือนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เช็คข้อความไม่ได้อะไรพวกนี้นะ โอเคสิงสิงนั่งดีๆครับลูกโจโจห่าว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  แล้วก็อย่างข้อที่2นะคะสำหรับสามีพาเนาะก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลเราดูแลครอบครัวนะคะอย่างครอบครัวนี้ก็หมายถึงว่าพ่อแม่ลูกเนาะอย่างพวกพาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซิงซิงอย่างเขาดูแลเรื่องอะไรบ้างก็คือตั้งแต่พาขอพูดตั้งแต่ตอนท้องแล้วกันเนาะเพราะว่ามาเป็นครอบครัวแล้วยังไม่ใช่แบบเป็นแฟนกันไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นนะคะก็ตอนอย่างตอนท้องอย่างเงี้ยเขาก็จากคนที่เอาจริงเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำกับข้าวเป็นก็เขาก็พยายามจะทำเนาะเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวนะคะทุกคนแล้วเหมือนพ่อแม่ก็คือทำให้หมดเลยก็คือโดยเฉพาะแม่เขาก็คือทำให้หมดเลยคือลูกทำอะไรไม่เป็นเลยเมื่อก่อนแม้กระทั่งซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่เป็นนะพอมาอยู่กับพาก็คือดีขึ้นแล้วพอพาท้องเขาก็เลยเหมือนทำแทน คือตอนที่ช่วงที่พาท้องก็เขาก็คอยทำอาหารให้ แต่ว่าก็คืออาจจะให้เราชิมอะเนาะว่ามันใช้ได้หรือยัง มันสุกหรือยัง มันอร่อยหรือยังอะไรอย่างเงี้ย รสชาติถูกใจหรือยังดีกว่า ไม่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แต่รสชาติถูกใจพาหรือยัง ก็แล้วก็มีนวดเท้าให้ด้วยแบบนวดเท้านวดให้เราผ่อนคลายเนาะ เวลาคนท้องมันจะรู้สึกแบบ น้ำหนักเท้าน้ำหนักตัวมันไปลงที่เท้าหมดนะ ก็เหมือนผ่อนคลายให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกอย่างนะ ก็สามีก็ทำหมดเลยนะคะ ซักผ้าตากผ้าอะไรอย่างเงี้ย ทำความสะอาดบ้าน แต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาทำไม่ได้เนาะ บางอย่างที่ทำไม่สะอาดเอาดีกว่า พาก็อาจจะต้องลงมือไปทำเอง แต่โดยส่วนใหญ่คือสามีทำหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนด้วยแหละตอนนั้นนะ อย่างตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ยังซักผ้าตากผ้าล้างจานเก็บจานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ <laughs> แบบว่าเขาทำได้หมดนะ ไหนมามาดูขอดูหน่อยสิครับ นี่นี่นี่โอเค มามาดูหน่อย นะ โอเค แล้วก็มาถึงข้อที่3นะคะ สำหรับพาเนาะที่คิดว่าเขาอะดี เป็นสามีที่ดีนะ อยากจะอวดนะ ก็คือเขาเป็นคนที่ไม่พูดมากนะคะ เป็นผู้ชายที่ไม่พูดเยอะ คือค่อนข้างที่จะรับฟังความคิดเห็นของเราก่อนนะคะ คือพานะเอาง่ายๆทุกคนพาเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนก็คือเป็นคนที่ประมาณว่าถ้าอารมณ์ขึ้นก็คือจะพูดเลยนะคะ จะไม่ชอบเงียบนะคะ ก็จะคือจะใส่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกับใครทั้งสิ้นนะคะ ก็จะใส่เลย แต่ว่าอย่างสามีเนี่ยเขาจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะอารมณ์เย็น ก็คือยอมรับฟังเราพูดก่อน คือถ้าไหนที่เขาทำผิด คือเขาก็จะเงียบไปเลย เขาก็จะไม่ตอบโต้อะไรเงี้ย แต่ถ้ามันอันไหนที่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ผิด เขาก็จะมีตอบโต้บ้าง แต่เขาก็คือจะพยายาม เงียบก่อนนะคะ ให้พาได้พูดได้ระบายก่อน เพราะว่าเอาจริงๆทุกคนบางทีอารมณ์ผู้หญิงมันก็แปรปรวนบ้างอะนะ ในบางครั้งเนาะ อย่างเช่นตอนมีลูกก็คือเฮ้ยมันเหนื่อยจริงๆ มันอารมณ์มันแบบว่าจากขึ้น แล้วก็พอคลอดออกมามันก็แบบต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ย คืออารมณ์ก็ค่อนข้างไม่นิ่งนะคะ แต่ว่าพาก็ไม่มีปัญหาอะไร คือเขาค่อนข้างเข้าใจเราดี ก็คือพาก็จะโชคดีตรงนี้เนาะ โอเค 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 ส่วนข้อที่4นะคะ สำหรับพาคือการรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบในที่นี้เนี่ย ก็หมายถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน ภายในครอบครัวเนาะ อย่างเช่นไอ้เรื่องดูแลเนี่ยพาพูดไปแล้ว อย่างเรื่องงาน เรื่องเงินก็คือเขาดีกว่าเดิมมากนะคะ แบบ อย่างจะพูดไงดีอะ เมื่อก่อนอะเอาจริงๆทุกคนเชื่อไหมว่าสามีพาทำงานตอนแรกๆเลยที่เป็นแฟนกันนะ ได้เงินเดือนอยู่ประมาณแค่ 2,000 หยวนนะคะ 2,000 หยวนก็คือประมาณ 10,000 บาทไทยเองนะ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ 6 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็ไปทำบริษัทหนึ่งก็โดนออกนะแบบเหมือนแบบว่าไม่ผ่านโปรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามเขามีความรับผิดชอบมากเลยนะที่จะทำเพื่อให้ตัวเองได้มีงานการที่ดีทำได้เงินเดือนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพาก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความอดทนจริงๆว่า แบบ ทำเพื่อเราทำเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะคะตอนนั้นก็คือในลูกในอนาคตเนาะก็คือทำจนสามารถที่จะพอมีเงินได้ในระดับหนึ่งเนาะคือไม่ได้รวยนะทุกคนแต่ว่าเหมือนเขาอดทนที่จะทำมันจากวันที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะจนมีพอมีวันนี้นะคะคือพอมีพอกินวันนี้นะคะก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นข้อดีของเขาเนาะเอาจริงก็ประมาณเนี้ยคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้ที่จะ ยังไงดีอะคือค่อนข้างที่จะเต็มที่กับครอบครัวนะคะพาก็บอกได้แค่นี้ว่าผู้ชายจีนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเต็มที่เนี่ยนะเรื่องหาเงินเข้าบ้านแต่ว่าแฟนพันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งเนาะทุกคนแบบเฮ้ยไม่ได้ทำมา ค้าขายหรือว่าแบบโอ้โหเดือนนึงเล่นหุ้นหรือว่า คือแบบไม่ได้มีเงินเข้าหลายทางขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุด เอาละค่ะทุกคนข้อดีถัดไปนะคะของสามีพาคือเขาไม่ค่อยกินเหล้านะคะแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็ไม่เล่นการพนัน เรื่องกินเหล้าเนี่ยคือเขากินแค่ตามงานสังคมนะคะอย่างเช่นงานแต่งหรือว่าอาจจะ ไปพบปะสังสรรค์ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ถึงจะกินแล้วก็เรื่อง สูบบุหรี่เนี่ยคือไม่สูบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะแล้วก็อีกข้อนึงคือการพนันคืออย่างที่จีนเนี่ยเขาจะมีเล่นไพ่เนาะขนาดแม่เขาเองยังเล่นไพ่เลยทุกคนบางทีไปเล่นไพ่กลับมาตีหนึ่งตีสองเงี้ย เขาที่นู่นเขาเหมือนเล่นไพ่แบบ พาก็ไม่รู้เนาะเขากินเงินกันหรือเปล่านะแต่ว่าคือเขาก็เล่นชอบเล่นกันอะอย่างไพ่นกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาจีนก็ตาหมาเจี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างสามีพาเขาไม่ชอบอ่ะเขาไม่ค่อยอะไรแบบนั้นน่ะพาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเลยที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบอยู่บ้านมากกว่าคืออย่างพาก็จะชอบอยู่บ้านมากกว่าเหมือนกันถ้าไปก็คือไปเดินสวนสาธารณะไปเดินห้างไปอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือว่าไปเที่ยวมากกว่าไม่ชอบแบบว่าไปเล่นไพ่หรือว่าไปนั่ง KTV ก็เหมือนคาราโอเกะอะค่ะเป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนพาก็ไม่ชอบเสียงดังพาก็เหมือนจะเหมือนพาเนาะพาก็ไม่ชอบไปนั่งดิ้งนั่งอะไรที่มันเสียงดังอะ โอเคก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็เป็นข้อดีเนาะที่เราเข้ากันได้เราแบบโอเคเราไลฟ์สไตล์เดียวกัน แล้วข้อสุดท้ายสำหรับพานะคะสำหรับพาเลยก็คือ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ข้อสุดท้ายสำหรับพาคือเขารักครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้เกียรติพาเนาะก็คือหนักค่อนข้างหนักแน่นเลยนะคะ อย่างเช่นแบบถ้าพามีปัญหาอะไรสมมติว่า กับครอบครัวเขาเนาะแล้วคือถ้าเกิดเขารู้สึกว่าพาทำถูกแล้ว คือทำแบบ ทำถูกทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เขาจะหนักแน่นแล้วก็จะอธิบายครอบครัวเขาฟัง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอธิบายไม่ได้คือเขาก็จะเงียบเนาะแล้วก็คือเหมือนเขาเรียกว่านะ ไม่ทำให้ทางนู้นเสียแล้วก็ไม่ทำให้ทางเราเสียนะคะ คือยืนยันที่จะเลือกว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ากับที่บ้านเขาเขาก็คือเลือกที่จะเงียบนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ทางบ้านเขาคิดว่าเขาเลือกภรรยาเนาะเลือกเมียมากกว่าเลือกครอบครัวเนาะก็คือพาก็เลยรู้สึกว่าเขาอะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างหนักแน่นกับความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติพานะเอาจริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าบางคนมองเข้ามาอาจจะบอกว่าเฮ้ยให้เมียเป็นผู้นำแล้วตัวเองเป็นผู้ตามนะคะ แต่ในความรู้สึกพาคือเขาค่อนข้างให้เกียรตินะ ก็คือเวลาเขาจะมีอะไร คือเขาจะทำเหมือนครอบครัวเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เกียรติพาเขาก็จะถามความเห็นว่าพาคิดว่าดีหรือเปล่า ว่าทำดีไหมซื้อสมมติซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ซื้อคอนโดก็เหมือนกัน เขาก็บอกว่าพาเลือกเลยว่าพาโอเคหรือเปล่า ถ้าโอเคเราก็ซื้อ ก็คือเหมือนประมาณว่าให้เกียรติเราอะทุกคน เพราะว่าเราอะเหมือนว่าเราไปแต่งงานไปอยู่นู่นแล้วนะคะ เพราะว่าพาเองอะก็เคยบอกเขาแหละว่า พาแต่งงานกับเขาเพื่อไปอยู่กับเขาใช่ไหมคะ คือพามีแค่เขาเนาะ เป็นทั้งที่พึ่ง เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่น้อง เป็นเหมือนครอบครัวพาเป็นสิ่งเดียวที่เราอยู่ที่นู่น แล้วเราเป็นหลักให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยพาก็เลยบอกเขาว่า คือฉันมีแค่เธอ เพราะฉะนั้นเหมือนแฟนพาก็เลย เวลาทำอะไรก็คือให้เกียรติพาก่อนเสมอนะคะ เหมือนให้พาเป็นคนไม่เชิงเป็นคนตัดสินใจนะ แต่ว่าให้ตัดสินใจก่อนแล้วก็คือถ้าเขารู้สึกว่ามันตรงกันก็คือโอเคเราก็ตกลงตามนั้นอย่างเงี้ยพาก็รู้สึกว่า เขาค่อนข้างจะเอาครอบครัวเราเป็นที่หนึ่งก็คือในครอบครัวเราก็หมายถึงว่าพ่อแม่ลูกนะคะ ก็อย่างซิงซิงอย่างพาอย่างเงี้ยคือ จริงๆเนี่ยเขาจะกลับไปทำงานที่กวางโจวก่อนก็ได้ตอนนั้นน่ะเพราะว่าเขากลับไปแล้วรอบหนึ่งนะคะช่วงที่โควิดที่ยังไม่ปิดประเทศเนาะ ก็คือไม่ใช่กลับไปแล้วจะกลับไปได้แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะขอทาง ตอนนั้นทางที่ทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ work from home กันนั่นแหละค่ะคือทำงานที่บ้านเขาก็เหมือนขอว่าขอทำงานที่บ้านจนแบบมันยืดระยะเวลาจนที่ว่าเวลากลับไปต้องกักตัวเวลากลับมาก็ต้องกักตัวใช่ไหมคะสามีพาก็เลยบอกว่าขอคือเขาพยายามขอมากอ่ะคือขอทางบริษัทบริษัทก็เลยโอเคตกลงให้ว่าคุณอยู่กับครอบครัวคุณแบบต้องดูแลลูกคุณก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวคุณก่อนเหมือนกันก็โอเคนะคะก็บริษัทเข้าใจก็ถึงตอนนี้แฟนพาก็เลยยังทำงานอยู่ที่จีนเนาะแต่ว่า เขาก็ ได้รับเงินเดือนจากที่จีนอยู่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือพารู้สึกว่าเขา ให้ครอบครัวเป็นที่หนึ่งเนาะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงจริงๆแล้วก็ให้เกียรติพาถือมากเลยนะทุกคนก็คือรักเราไม่ต้องมากใช่ไหมคะผู้หญิงทุกคนแหละแบบ ไม่จำเป็นต้องรักมากแต่ให้เกียรติกันซื่อสัตย์กันมีอะไรพูดกันเขาเคยไม่พูดตรงๆกับพาเนาะมันก็เป็นปัญหานะคะจนณตอนนี้ก็คือโอเคขึ้นนะคะแบบบอกพาก็เลยบอกว่ามีอะไรให้พูดกันตรงๆเนาะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือข้อดีนะคะเขาก็พยายามจะปรับเปลี่ยนตัวเองเนาะเราเองก็ในบางเรื่องบางมุมก็พยายามปรับเปลี่ยนเหมือนกันอย่างที่ใจร้อนก็คือใจเย็นขึ้นแต่ว่าก็เป็นบางเรื่อง <laughs> อันนี้ก็บอกว่าเป็นบางเรื่องละกันไม่ได้ทุกอย่างทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียแหละเพราะว่าเอาเป็นว่าคือแฟนพาก็มีข้อเสียนะแต่ต่อไปพาก็จะมาพูดให้ฟังเรื่องข้อเสียสามีจีนว่าเป็นยังไงโอ้โห จามด้วยอ่ะเหมือนรู้ว่าจะแอบว่าอะไรแอบนินทาคนมันมีข้อดีข้อเสียหมดแหละเนาะเอาเป็นว่าถ้ายังไง อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยคือผู้ชายแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะชาติไหนเนาะคะเขาก็มีดีมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอย่างของพาก็ไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดไม่ใช่เสียไปทั้งหมดนะคะเอาเป็นว่าเราเลือกคบใครก็คือคนที่เราสบายใจอยู่ด้วยเราคิดว่า เหมือนเป็นทุกอย่างละกัน แล้วกันเนาะโอเคค่ะถ้าไงนะคะพาขอบคุณจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วเดี๋ยวพาจะผลิตคลิปดีๆออกมาอีกนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะแล้วถ้าคอมเมนต์มาได้เลยว่าแบบอยากรู้เรื่องอะไรในจีนหรือว่าอยากให้พาพูดถึงเรื่องอะไรก็ได้นะคะทุกคนโอเควันนี้พบกันแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ